ใครที่ใช้ระบบ semi อยู่เนี่ยแล้วมีการปรับทุนของพอร์ตหลัก ทุนของพอร์ตหลักนะ ไม่ใช่ทุน AP ทุน AC นะ ทุนของพอร์ตหลัก ถ้าหากว่าปรับทุนเพิ่มขึ้น เราจะต้องเพิ่มตัวคูณด้วย ถ้าหากว่าปรับทุนลดลง เราก็จะต้องลดตัวคูณลงด้วย ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการปรับตัวคูณ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ Copy Trade ของ Broker ดูพามนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเชื่อมระบบไว้ให้แล้วนะครับ นั่นแปลว่าพอร์ตของเรานะครับ เราก็มาล็อกอินได้เลยนะครับ ใครที่เลขพอร์ตอะไรนะครับ password อะไรก็มาล็อกอินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วเราก็กดล็อกอินเข้าไปเลย พอเรากดล็อกอินเข้ามานะครับ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า Portfolio กับ My Account นะครับ My Account เนี่ยจะบอกว่าเราอ่ะมีทุนเท่าไหร่นะครับ อย่างพอร์ตเนี้ยมีทุน 85,000ใช่ไหมครับ ตีกลมๆก็ประมาณ 80,000นะครับ ปัดลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปทาง 89,000เนี่ย ก็ปัดขึ้นเป็น 90,000ละกันนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาดูตรง My Portfolio นะครับ ก็จะบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ก๊อปอะไรครับ เอาไว้ก๊อป AC อีกตัวหนึ่งเอาไว้ลอกออเดอร์จาก AP นะครับ เพราะฉะนั้นพอร์ต 80,000 เนี่ยก็จะลอกออเดอร์จาก 2 พอร์ตนี้นะครับจะได้ออเดอร์จาก AC ด้วย จะได้ออเดอร์จาก AP ด้วย ซึ่งผมเนี่ยทำการเซตให้แล้ว ทีนี้เวลาเราปรับทุนนะครับ ก็จะมีผลนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าจะมีเมนูที่หัวข้อเขียนว่า following strategy นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้เป็นพอร์ต 80,000 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องปรับตรงนี้ให้เป็นเลข 8 นะครับ ตรงนี้ multiply นะครับ ต้องเป็น multiply เท่านั้นนะครับแล้วก็กด save ไป นะครับ อันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกี้เราปรับของ AC เนาะ ต่อมาเรามาปรับของ AP นะครับ เราก็เลื่อนมาทางขวานะครับ ถ้าเป็นมือถือเนี่ย ตรงนี้มันจะมองไม่เห็น มันจะต้องเลื่อนไปทางขวานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปก็มาที่เดิมนะครับ following strategy นะครับ ตรงนี้นะครับก็มาปรับตรง edit เหมือนเดิมนะครับ เป็น multiply หรือยัง เป็น multiply แล้วนะครับ ทุน 80,000 ใส่เลข 8 นะครับ กด save โอเค กด save เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึงครับ ก็คือกดตรง my portfolio นะครับว่าเออเนี่ยเรามีอยู่ 2 อันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับปรับได้ทั้งคู่นะครับ อันเนี้ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราปรับตัวคูณตามทุนนะครับ เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับ ก็คือเราเนี่ยพอร์ต AC เนี่ยเราจะมีทุนอยู่ 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตของคุณบัวนะครับ ขออนุญาตคลิกในพอร์ตของคุณบัวนะครับ ในพอร์ต AP นะครับ คุณบัวเนี่ยเติมตังไว้ 10,000 เซนนะครับ แล้วก็ผมก็ลงโปรแกรมเป็น Auto Pilot ไว้ให้แล้ว นั่นแปลว่าถ้าคุณบัวกดออเดอร์ 0.01 บนพอร์ตนี้นะครับ มันก็จะไปเป็น 0.08 บนพอร์ต 80,000 ตรงๆไปเลยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต AC นะครับ นี่ทุน 10,000 เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณบัวกด 0.01 บนพอร์ตนี้นะครับ แปลว่าพอร์ต 80,000 ก็จะออกเป็น 0.08 เพราะเมื่อกี้เราใส่ตัวคูณ 8 ไว้นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยอยากจะสรุปทุกคนว่า ถ้ามีการปรับทุนที่พอร์ตหลักนะครับ ให้มาปรับตัวคูณด้วยทุกครั้งนะครับ ใครไม่เข้าใจนะครับ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอเมื่อกี้ได้นะครับ เราแค่ปรับทุนให้ตรงนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ